สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับผมวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อ Yamaha Xmax นะครับ ทำสีทองมาแชทนะครับทำสีทองมาแชท บริเวณขอบนี่เป็นสีบอลเงินนะครับ เนี่ยครับเป็นสีบอลเงินนะครับเป็นสีบอลเงินนะครับ เป็นแนว two-tone ครับเป็นแนว two-tone ก้านแม็กเนี่ยสีทองนะครับหน้าล้อเนี่ยครับมาถึงขอบเนี่ยมาจนมาสุดขอบเนี่ย สีเงินนะครับอันนี้ล้อหน้า อันนี้ล้อหลังนะครับผมอันนี้ล้อหลัง Yamaha Xmax นะครับแนว two-tone นะครับก้านทองนะครับหน้าล้อสีเงินนะครับหน้าล้อสีเงิน เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟฉายก่อนนะครับพอดีหลอดไฟหน้าร้านมันเสียนะครับมันก็เลยจะมืดๆหน่อย ก็เลยต้องเปิดไฟฉายนะครับชดเชยแสงให้ นี่นะครับ เนี่ยบริเวณเนี้ยเป็นสีบอลเงินนะครับ ก้านทอง ขอบแม็กเป็นสีบอลเงินเป็นแนว two-tone นะครับแนว two-tone บริเวณนี้ก็งัดซีลออกนะครับงัดซีลออก เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งนี่ก็ ล่องกงล่องก้านต่างๆนะครับเนี่ยนะครับ ในรูในหลืบนะครับในรูในหลืบรับประกันนะครับสีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วนะครับ ขอบแม็กก็นี่นะครับสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ การทำสีทุกๆคู่เราไม่ได้ถอดยางนอกไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับรับประกันนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สี จุบลมก็ปิดกันสีไว้นะครับ จุบลมก็ปิดกันสีไว้นี่นะครับ พอดีหลอดไฟมันเสียมันเลยมืดนี่นะครับอันนี้ล้อหน้า Yamaha Xmax แนว two-tone ก้านทองนะครับก้านทอง หน้าแม็กสีบอลเงิน เดี๋ยวเรามาดูล้อหลังกัน ล้อหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับในรูในหลืบเหมือนเดิมนะครับในรูในหลืบนะครับเนี่ยนะครับรับประกันสีติดทั่วนะครับแลกเกอร์ติดทั่วนะครับ สีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วแน่นอนนะครับ สีทองมาแชทนะครับทองมาแชทขอบแม็กสีบอลเงินนะครับ สีทองมาแชทขอบแม็กบอลเงินนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อแชทพูดคุยกับทางร้านได้นะครับ ร้านผมก็มี3ช่องทางครับมี Facebook มีเพจแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ Facebook เพจแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ค้นหาภาษาไทยรังสิตทำสีล้อเลยก็จะเจอ3ช่องทางนะครับค้นหาภาษาไทยรังสิตทำสีล้อ ก็จะเจอ3ช่องทางของทางร้านผมนะครับ ทั้ง Facebook ทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากรับชมผลงานกันด้วยนะครับสนใจทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ก็สอบถามได้นะครับ